สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ คัตเตอร์ มันทำไมมีใครทราบบ้างฮะว่าทำไมคัตเตอร์ ส่วนมากนิยมทำสีเหลือง ผมสงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าทำไมคัตเตอร์ต้องสีเหลืองนะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้แล้วโอเคมันลื่นๆนะเป็น น่าจะเป็นแบรนด์ไทยเมซ่า นะ ลื่นฟืดเสียงมันจะคนละแบบนะ มาดูกันซิว่าจะได้ใช้ไหม กล่องแบบนี้มาถุงแบบนี้มาก็อดเลยคัตเตอร์ปิดก่อน เปิดกันเลยดีกว่า ว่ามันคืออะไร นะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ มาดูกันสิ ฮึบ one degree beyond ฮึบ361 degree นี่คือ degrees นะครับ เรามาดูกันซิว่าเป็นอะไร ไซส์นะ ไซส์10 44เพราะมันสุดแค่นี้เหมือนคราวที่แล้วเป๊ะเลยกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ มันคือ 361 Spire Float 2คือชื่อของ 361 เนี่ยเราอาจจะงงๆกันนิดนึงนะแล้วข้างกล่องก็จะไม่มี ภาษาอังกฤษเลยนะครับ มีแต่ภาษาจีนและตัวเลขรหัสนะ มาดูรองเท้ากันดีกว่า Spire Float 2 มันคือรองเท้าอะไร Spire Float 2 เป็นรองเท้า Daily Trainer นะแล้วซีรีส์ Spire เนี่ยจริงๆเป็นรองเท้าสำหรับ จริงๆเขาทำมาขายฝั่งยุโรปนะเป็นแบบ ส่งขายยุโรปซึ่ง ก็จะมีเรียกว่ารสนิยม อะไรแตกต่างกับทางฝั่งเอเชียนิดหนึ่งนะเน้นความเรียบง่ายนะแล้วก็ ดูหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงทนทาน อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูซิว่าหนักไหมอ่ะ คู่ที่แล้ว Spire Float 1เนี่ยมันเป็น รองเท้าหน้าตาธรรมดา daily ธรรมดา ถ้าพูดกันจริงๆคือเป็นรองเท้าทรงออกแนวทรงลุงนิดๆซะด้วยซ้ำนะ แต่มันมีของครับเพราะว่า รุ่นที่แล้วใส่แผ่นไฟเบอร์กลาสนะ เป็นรองเท้าทรงลุงแบบซิ่งแล้วไม่ใช่ซิ่งธรรมดานะน้ำหนักเกือบ300นะครับในไซส์44 10แต่ อย่างซิ่งนะคือ Transition เท้าไว กดดีด นี่พูดเลยนะ คือทรงขนาดนี้แต่กดดีดกดดีด อันนี้แต่ รุ่น 2 มานี่คือปรับมา เป็นออกแนวเอเชียขึ้นนะฮะดูโฉบเฉี่ยวเยอะเยอะมากขึ้นนะครับแบบว่ามีอะไรมีลูกเล่นหน่อยไม่เหมือนกับรุ่นแรกนะรุ่นแรกจะ ดูคุณชายนะดูไม่น่าจะเร็วได้นะเป็นรองเท้าแบบธรรมดามากๆ มาดู นี่ไง นี่คือ Spire Float 1 นะครับ คืออะไร คือเดลี่มีของไง มีแผ่น เดี๋ยวผมงอให้ดูอีกทีนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับรุ่นเก่านะ รุ่นแรกเขาก็ยังมีขายอยู่ นะ ราคาน่าจะเบา เนี่ยดูทรงแล้วกัน ทรงเรียบๆนะฮะติดหรูหน่อยๆซะด้วยซ้ำงานเนี้ยบนะครับ จะเป็นคนละอาการกับฝั่งรองเท้าซิ่งนะคือเป็นซีรีส์ทางฝั่งยุโรปนั่นแหละ ส่งยุโรปกับส่งอเมริกานะสำหรับซีรีส์ Spire ก็โอเค ทน หนาปัก ทนยางเต็มนะครับ ซิ่ง อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ารุ่น 2 เป็นยังไง ฮึบ รุ่น 2 เป็นยังไง เป็นยังไง ไหนมาดูกันสิ น้ำหนักก่อนเลย 306นะดูรุ่นเดิมนิดหนึ่ง ผมจำไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วย รุ่นเดิม 294 นะ รุ่นเดิมเบากว่าเล็กน้อย นะครับ 306 หนักไหมอ่ะ ไม่หนักนะสำหรับรองเท้าทรงนี้คือ เต็มเต็ม ยาง นะดูปึ๊บ เขาใส่อะไรมาเยอะขึ้นแหละ มันหนักอะไร หนักของแต่ง ดูตรงนี้ฮะ เลข3ตรงนี้นะ เป็นยางเป็นพลาสติกนะครับ1แล้วนะ2นี่สติกเกอร์นะ3คือ ลาย คาร์บอนไฟเบอร์ บริเวณนี้ นะแล้วก็4มีนี่ด้วย pull tab ออกแบบมาได้เท่นะทรงเท่มากแปลก นะครับ แล้วก็ดู ดึงได้จริงนะ โอเคเลยทีเดียว ดูจบแล้ว เรามาดูวัดน้ำหนักแล้วนะ จิ้มชอกัน 42แต่มือจิ้มผมว่ามันก็ ประมาณมาตรฐานของรองเท้าซิ่งทั่วไปนะ42จริง ประมาณนะแข็งกว่านิดหน่อยแข็งกว่ารองเท้าซิ่งเล็กน้อย41ประมาณว่า 41.5 แล้วกันเอางั้นแล้วกันนะ บีบ อย่าบีบผิดที่ นุ่มตรงที่ไม่มีกระดูกก็จะนุ่ม ตรงนี้แข็ง ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งเลยนะ คาดว่าไม่ใช่คาร์บอน ราคา 2,000 นิดๆนะ Spire Float ไม่ใช่รองเท้าที่ราคาโหดร้ายแต่จะเป็นรุ่นที่แพงกว่าพวก Spire Float CQT มีอะไรสร้อยต่อท้ายพวกนั้นจะถูกกว่านะเป็น daily สำหรับ ทั่วไปนะไม่ใช่ซีรีส์ที่ส่งแบบนี้นะครับ อ่ะนุ่มบีบ ยุบยุบยุบยังยุบนะ อ่ะยุบตรงนี้แน่น ยุบ แน่น ส้นล่ะ ส้นค่อนข้างแน่นนะ อาจจะเป็นด้วยยางด้วย ยางเต็มหนายาวแบบนี้ก็คือตึงๆแหละครับมันก็จะรั้งๆหน่อย อ่ะงอรองเท้าให้ดู ข้างนี้ข้างนี้ อ่ะงอได้พอสมควร นะ ผมว่านิ่มกว่าเดิมนิดหนึ่ง คู่เดิมโหดกว่า คู่เดิมแข็งกว่าบางคนแต่ก็ไม่ค่อยมีคนบ่นนะคนที่ซื้อไปใช้กัน happy กันทุกคนนะตรงนี้มันจะรู้สึกแข็งกว่านิดนึงสำหรับรุ่นหนึ่งนะรุ่นสองดู นุ่มขึ้นนิดหน่อย เนี่ย นี่ เพราะว่าอะไรอ่ะผมเจอละ นี่ครับ มีรูนะเพิ่มความยืดหยุ่นให้แผ่นนะคือถ้าเป็นโฟมปิดเต็มนะแผ่นมันก็จะยืดไม่ได้นะครับยุบลงมาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะแข็งหน่อยนะอันนี้เพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นให้กดง่ายขึ้นนะแล้วก็ ลายเป็นลายคาร์บอนนะครับแต่ผมคาดว่าไม่ใช่คาร์บอนนะไม่ใช่คาร์บอนแท้คาร์บอนแท้เนี่ยมันจะต้องเคลือบเรซินมานะถ้าไม่เคลือบเรซินมาอย่างเงี้ยเหยียบหินทีเดียวก็คือมันจะถลอกแล้วก็แตกนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกทำลายคาร์บอนนะเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็นไนลอนไฟเบอร์กลาสนั่นเองเชือก ดีนะ เชือกโอเคเลยไม่ใช่เชือกแบบบางๆถูกๆเชือกถือว่าใช้ได้ลิ้นล่ะเป็นยังไงลิ้นเป็นลิ้น กึ่งกึ่ง gusset นะก็คือ มีแถบเย็บลงไป รวมกับผ้า ทั้งบริเวณ ที่หุ้มด้านในนะมีรูด้านบนช่วงบน บุ นุ่มมาพอสมควรหนาพอสมควรด้านกลางไม่มีก็บุบางหน่อยนะแล้วก็ผ้าเป็น นี่ เป็นตะข่ายหมดเลยเดี๋ยวด้านหน้าดูซิ เห็นนิ้วไหมเห็น ด้านหน้าคือ มันเหมือนผ้าสองชั้นนะแต่ว่ามันเห็นนิ้วเลยคือรูระบายโปร่งผมว่าโปร่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ดูจะทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วย วัด stack นิดนึง วัดความสูงกันก่อน42ในด้านหลัง ด้านหน้า36 กว่า37 36 37 37 42ประมาณ5 drop 5 drop 6แต่ เนี่ยมันดูยากเพราะว่าอะไร เขาทำปีกด้านหน้ามาทำแก้มมาอันเนี้ยเนี่ย รองเท้าจริงจะหนาประมาณแค่นี้นะ กันเท้าตกเน้นความมั่นคงนะครับรอบๆด้านข้างตรงด้านหลังจะน้อยหน่อยนะปีกไม่สูงมากปีกประมาณแค่นี้ ประมาณแค่นี้ นี่ประมาณแค่นี้ ดูกลายเป็นรองเท้าซิ่งซิ่ง ขึ้นมาพอสมควรนะคือ ดูวัยรุ่นขึ้นไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปวิ่งแล้วบอกเป็นรองเท้าอัปแปะอาม่าอะไรอะไรอย่างนี้นะ Spire Float 2